พูดบอก
ผมชื่อนายธวัช คงค้าน อายุ 57 ปีอยู่บ้านเลขที่ 21/5 หมู่ 6 ตำบลบางพูด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ผมเป็นโรคไต โรคเบาหวาน
หัวใจ
หัวใจตับ เป็นมาปีกว่าแล้ว ถ้าไม่ได้โดกุนามิ ผมนี่แย่ เพราะอะไร ผมไม่มีเงินรักษาไอ้ทางนู้นหรอก ทางโรงพยาบาล ไปที 2,000 3,000 จะเอาตังค์ที่ไหนไปรักษา ยานี่ขวดเดียวก็กินได้เป็นเดือน เพราะว่าจะเป็นยาเทวดาหรืออะไรก็ไม่ใช่นะแต่ไงพอกินปุ๊บครึ่งชั่วโมงรู้ผล กินตั้งวันที่ 1 สิงหา จนทุกวันนี้ก็ยังกินอยู่ แต่ต้องทิ้งระยะหน่อย คือไง
กินเริ่มแรกหมอว่าเป็นยังไง
พอกินเริ่มแรกหมอบอกลุงทำไมร่างกายลุงมันดีกว่าเก่าอ่ะ ผมบอกผมไม่รู้กินยาหมอ แต่ไง ยาหมอผมกินไม่เท่าไหร่หรอก ขายทิ้ง
กินคู่กันกินยาหมอ
บางทีมากเกินไปก็ไม่ค่อยกินนะแล้วก็ยุ่งโยนทิ้งไอ้ยานี่มันกลืนเข้าไปเลยเนี่ย
อืม
เพราะอะไรวะไอ้ของ
ค่าเลือดเท่าไหร่พอกิน
ค่าเลือดตอนนี้38นะ แต่ความเข้ม
เริ่มกินตั้งแต่ อาทิตย์แรกอะค่าเลือดเริ่มขึ้น
ค่าเลือดครั้งแรกครับ37ตอนนี้ก็38 38เรื่อยๆมา จนถึงปัจจุบันเนี่ย
อ่า
ถึงบอกว่า ผมเป็นอย่างนี้ผมก็แนะนำพี่ๆน้องที่เป็นข้างๆบ้านปุ๊บนะบางคนปากเบี้ยว เดินไม่ได้ผมก็แนะนำให้เขาคือไง พอเขาลองปุ๊บเขาบอกเฮ้ยยาอะไรวะบอก ไม่ต้องถามยาอะไร โดกุนามิอ่ะที่ผมกินอยู่ เขาถามแพงไหมกินได้ราคาปานกลาง คนจนกินได้ เขาลองไปกิน เขาได้ผล เขาสั่งทิ้งขวด2 ขวดขวด2 ขวดจนทุกวันนี้เขาก็เป็นลูกค้าประจำอยู่ ผมนึกบอกว่า บางคนเป็นโรคมะเร็งเขาก็กิน เขากินแต่เขาได้ผล ยิ่งเด็กรุ่นๆนะหน้าตาดำคล้ำเครียด เอามาทาหายเพราะอะไรป่ะหน้าตาจะสดใสอย่าง ผมขอขอบคุณโดกุนามิที่ช่วยชีวิตผมอยู่ถึงปัจจุบันนี้ผมขอชวนพี่น้องที่เป็นโรค หลายๆชนิด มากินโดกุนามิกันเถอะครับ